ไปตาไปทางพี่กันนะ นี่หญ้าหั่งกานี่ยากเด้อที่เห็นนะครับเด้อผู้ใดบ่รู้จักแม่นบ่ตานี่ หญ้าหั่งกา เอาไปเฮ็ดศาสตร์ได้บ่
มันก็
ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่นะ
มันก็ได้แล้วมันใหญ่
อืม นะครับมื้อนี้วันที่สิบสิงหาคมนะครับเด้อ เอามาชมหน้าของคุณตาไส้นะครับ บ้านนาโกหมู่สี่ ตำบลนาโกอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับเป็นช่วงที่ทำหน้าเสร็จได้ประมาณจักเดือนหนึ่งแล้วครับดำแล้วนี่เขาที่เขียวสิละ อีกสองเดือนสามเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วครับ อ่าเป็นชีวิตวิถีชีวิตการเฮ็ดหน้า นะครับ ได้กินข้าวเนาะตาเนาะ ได้ขายเอาเงินไว้เฮ็ดปีหน้าเนาะ
แม่น
บ่ได้ใส่จ้อย
ไม่พอ
<laughs> โอ้ บ่ได้ใส่เอานี่ก็จำเป็นต้องเฮ็ดแล้วครับ
แม่น
เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตไปแล้ว หอดเวลามาหันต้องเฮ็ดเนาะสิปล่อยถิ่มไว้ว่างเปล่าก็บ่นั่นเนาะตาเนาะ
แม่น
อืม เปลี่ยนเป็นให้อื่นก็บ่ได้ดอกตาปลูกยางปลูกนั่นก็ยังราคาต่ำ
บ่ได้คันบ่ปลูกคันบ่ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยที่จังซั่น
โอ้ปลูกไว้ต่ำมานี่ปลูกบ่ได้แล้วอ้อยตา
อ้อยสิทงหน้า ฮะ
ต่ำมานี่ปลูกบ่ได้ดอกน้ำท่วม เหมาะที่สุดคือเฮ็ดนานี่ละ นี่เฮ็ดนาเขาแหละครับนี่เหมาะแล้วหน้าตามันคุมเด้ มันบ่โน่น อันนี้เป็นตะกร้าบ่ห้างๆนี่
ป้า
โอ้ตะกร้าเนาะ
อืมอันนี้จงไว้แซมนี่
โอ้จงไว้แซม
มองได้เห็นหอยกินนี่กินนี่นกนี่ไปแซม
ศัตรูมันเป็นหยังครับตาเขา
หอยที่นี่
ตัวสำคัญเลยบ่
ตัวสำคัญ
มันเฮ็ดหยังหอยเชอรี่นี่
มันมากินนี่ต้นเข้านี่
กินต้นเขานี่นะ
นั่นล่ะกินลงจนว่าแปดเลยเกิดไปนี่มันแปดไปเบิดนี่
กัดกินเลยบ่
กัดกินเลยจำดินไปเลย
หอยเชอรี่นี่นะ
ผู้ นั่นล่ะตาเก็บไว้กองหนู
เอา
ไทยไทยผู้
มันกินเก่งปานนั้นบ่ได้นี่
เก่ง
เป็นไห้ก็ง่วงก็ควาย
ว้า
ไม่
ว้า
ไอ้ปากแปะๆนี่นะ
ตาแปะๆนี่
โอ้ยกัดไปเรื่อยๆไปเป็นฝูง
ไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย กินฝูงไป
โอ้นี่คือหอยเชอรี่เด้อศัตรู ศัตรูต่อมาแม่นหยังตา
บ่มีแล้ว
บ่มีมีแต่หอยเชอรี่นี่บ่
มีแต่ว่าสิ
นกบ่มาบ่ครับหน้าเฮานี่
ครับ บ่เห็นเลยเห็นในยุคมาดามพอดีนกย่าง
เออมากินหอยเชอรี่นี่ไหม
บ่บ่เห็นนกปากหาง
นกปากห่างบ่มาเนาะ
บ่มาเห็นแต่เห็นนก
อืม การเฮ็ดนานี่มีหนึ่งค่าหยังเนี่ยตาที่ว่าใส่ปีละสองหมื่นกว่าที่หนึ่งหนึ่งอันแรกๆเลยคือค่าข้าวปลูกได้ซื้อบ่
เขาปลูกเอาตะเกาไปนี่ละ
โอ้บ่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ หนึ่งกระตกก้า
อืมตัวก้านี่ได้จ้างบ่ครับ
จ้าง
จ้างไถบ่
เขามาไถมาขาด
โอ้ได้จ้างรถไถ
จ้างไถมาขาดไถ
ซุมื้อนี่ตาบ่ได้
แล้ว
ใส่ควายใส่หยังไถ
บ่ได้ใส่ควาย
หมดสมัยแล้ว
หมด
ควายก็เลี้ยงไว้ซื่อๆบ่ได้ไถ
เรียกไว้ซื้อบ่ได้ บ่ได้ไถมัน
อ๋อ
ที่สองก็ไถหูดมัน
อืม
ไถหูด
อันหนึ่งนี่คือ
ตกก้า
ไถโตกะได้จ้างรถไถ
ตกก้า จ้าง รถไถมาไถให้แล้วก็
หมดหลายบ่ครับโตกะนี่
เขาก็มาปั้นให้
โอ้ปั้นนี่คือสมัย
ปั้นให้เรียบเรียบร้อยแล้วก็วานเขาก็วาน
สมัยเก่านี่ปั้นนี่คือเฮาคาดเอา
เออคือขาดเนาะ
ซุมื้อนี่บ่เฮ็ดเลยคาด
บ่ บ่มีควายเฮ็ด
<laughs> มันบ่มีควาย
เออ
ใส่รถไถปั้นเอา
ใช้รถไถปั้น
ละเอียดกว่าคาด
กะ
มุนอุ้ยปุ้ย
ทั้งมูลกับมูลไปปูอยู่แต่ว่าบ่ละเอียดคือคาด
โอ้บ่ละเอียดคือคาด
เขากะมีเอาไม้มาตบลงเอาเชือกมาแก้
อื ม
ไปให้มันเพียง
เอาขั้นตอนหนึ่งคือตกกะเสียแล้ว
เออ เออ
ต่อไปเสียค่าหยังตา
ไถหูดให้ย่าน
โอ้ไถหูดเสียอีก
ไถหูด <laughs> จ้างรถไถอีก
จ้างรถไถอีก งานเท่าใดครับไร่เท่าใดรถไถนี่
รถไถดีเขาเอาไรละ
แปดร้อย หอดบ่
แปดร้อยห้าสิบ
ปาดไร่หนึ่งน่ะ
แปดร้อยห้าสิบ
ไร่หนึ่งน่ะ
หมด โอ้หมดหลายพันอยู่
โอ้สมมติว่าไร่ละแปดร้อยเดี๋ยวก็ยี่สิบไร่ก็โอ้หลายตัวนี่
อืมหมดหลายพันอยู่
โอ้นี่อันอันที่สองคือไถหูต้องจ้างรถ
ไอ้หูด
บัดนี้อันที่สามเด้บัดนี้
ที่สามก็มาไถอีกแล้วก็มาปั้นอีก
โอ้มาไถมาปั้นเพื่อที่ดำ
<laughs>
โอ้ยหลายจ้างตัวรถไถนี่
เออหลายจ้างนี่มาปั้นอีกให้มันมุนไหวให้คนดำบัดแล้วมาจ้างคนดำ
โอ้ มาจ้างคนดำ
จ้าง คนมาลกกา
จ้างลกกา
มัดละห้า
มันละห้าบาท
ห้าบาท
ลกกานี่นะ
ร้อยต่อห้าร้อย
อื
ลกกานี่หลายจ้างนี่
มร้อยมัดต่อห้าร้อยถึงมัดละห้าบาท
ร้อยมัดต่อห้าร้อยมัดละ
จ้างคนดำมือเท่าไหร่ครับ
จ้างคนดำนี่วันละสี่ร้อย
มือละสี่ร้อย
เออสี่ร้อยเลขกับเขาสองคาบ
เลี้ยงกับข้าวของครับเที่ยงเช้าเที่ยง
เศร้าเอง
โอ้เช้าเที่ยงเลี้ยงกับข้าวพร้อม
เข้าเขาพร้อม
ให้เงินเพิ่นสี่ร้อยพร้อม
สี่ร้อยพร้อม
<laughs> ดำนี่หน้าซ้ำห้องตายี่ประมาณยี่สิบไร่นี่ดำจักมือครับนี่
นะ อันนี้เนี่ย ดำสองมือนี่
โอ้สองมือ
สองมือจ้างคือหลายคนไหน
อืม โอ้
โอ้เศร้าสามสิบคนหุ่น
โอ้มันก็หมดบ่หน่อยซ่าสามสิบนี่
โอ้ โอ้ยหมดบ่หน่อยแล้วทั้ง
ตัวสี่ร้อยก็
ค่าเราค่ายา
อ๋อทั้งค่าอาหาร
ค่าค่าเรา
ห่วยรายจ่ายหลายอยู่เนาะท่านเนาะ
หลาย
สมมุติว่าสามสิบคนนี่มื้อหนึ่งนี่มื้อคนละสี่ร้อยก็หมื่นสองหรอ
มันแล้ว
ค่ากับข้าวอีก
ค่ากับข้าวอีก
เรายาปลาปิ้งอีก
เออ
โอ้
ที่อีกนะ
กาแฟกาแฟ
ก็
<laughs> ย่างไปกันนะตา
อุ้ย
โอ้นะครับไม่หลายตัวเนาะค่าเฮ็ดหน้านี่เนาะ
ไม่หลายอยู่ได้
บัดนี้เอาดำแล้วเรียบร้อยแล้วปั๊บมันค่าหยังบัดนี้ปุ๋ย
เออปุ๋ย
มันได้ใช้หลายหน่อยครับปุ๋ยแพงบ่
ปุ๋ยปีนี้ตาซื้อมาใส่สามกระสอบ
อืม สามกระสอบ หมดทั่วหน้านี่
บ่อทัว
บ่ทั่ว
ใส่สองให้นะกับให้ทั้งหู
อืม ให้นนน
ให้เขาเจ้าใส่เขาเจ้านะ
อืม อืม
กับไปใส่วัดนะ
อืม
กับให้นี่
ยามแล้งนี่ตาได้
มู่นี่บ่ได้ใส่นี่
ตาได้เอาขี้ฝุ่น
บ่มี
บ่มี
บ่มีขี้ฝุ่นควาย
บ่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังบ่ได้ใส่โอ้เอาขี้ฝุ่นใส่
ควายมันขายตั้งเก่ามันขี้ฝุ่นควายใส่นี่ อืมมันงามดี
เอาบัดนี้บัดนี้เอ่อฮอดดำแล้วเนาะตาเนาะ
นั่นล่ะ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ย
รายจ่ายเฮ็ดนาได้นี่
นั่นแหละ
บัดนี้มารายจ่ายอยู่บัดนี้เกี่ยว
เกลียว
<laughs> เกี่ยวนี่ก็จ้างบ่หรือรถหรือคนบัด
เกลียวก็จ้าง
คนหรือรถ
จ้างรถเกลียว
รถเกี่ยว
แต่เก่าก็จ้างคน
แต่ก็ว่าจ้างคน
จ้างคนจ้างคนก็จ้างคนมัด
อืม
เกลียวแล้วก็มัดจ้างคนมัด
อืม
มัดหนจ้างคนมาหน
มาขนอีก
วันละสามร้อยจ้างคนมาหนขึ้นไป
ขนขึ้นไปใส่เฮือนพุ่นใส่เหล้า
โหน แม่น
โอ้
โอ้ย
โอ้ยรายจ่ายหลายตัวเฮ็ดนานี่เนาะ
หลาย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 
เอาบัดนี้จ้างรถเกี่ยวนี่จ้างจังไดตาไล่จังได ไล่ละพันบ่ หรือเขาเอาจังไดเป็นชั่วโมงบ่
ว่า
เกี่ยวรถเกี่ยวนี่ หรือเหมา
เบิดทองนี่เขา
เหมาเหมา
เอาปีละเก้าพัน
โอ้เหมาเหมาหมดทงนี่
เบิดทองนี่
ปีละเก้าพันอันนี้คือเกี่ยว
เกี่ยวรถมาเกี่ยวให้
ห้วย ไอ้ไอ้ประหยัดก็จ้างคนเกี่ยวตัวท่านนี่
เออประจัดกว่า
รถนะ
รถนะ
แต่ว่ามันได้เข้าเต็มที่เต็มเม็ดบ่หรือเฮีย
เขานี่มันมันเฮียหลายกว่าคนเกี่ยว
โอ้เฮียหลายก็จ้างคน
ครับ
โอ้มีข้อดีข้อเสียเนาะตาเนาะ
นั่นล่ะ
มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องเอารถ
เออ ต้องเอารถ
มันเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
มันมันบ่แพง <laughs> จ้างคนนี่ทั้งค่าจ้างทั้งค่าเหล้ายาปลาปิ้งทั้งค่าอาหาร
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้เอาเอาเอา
ขึ้นไปตะ ตะอยู่เดินพุ่นล่ะ
ไปตากกี่เดือน
เดินนั่นล่ะ
อืม ต้องได้ตากอีกรถเกี่ยว
รถ ตาก
อืมถ้าคนเกี่ยวเนี่ยบ่ได้ตากบ่ครับ
บ่ได้ตากเอาขึ้นเล่าเลยขี่แล้วขึ้นเล่าเลย
อืม โอ้มันก็ตากต่างกันเนาะ
นั่นล่ะ
อันนี้มองปล่อยน้ำนะครับเพื่อไหลจอกๆขึ้นนี่เอา โอ้เป็นแต่มีป่าแท้เนาะป่าแล่นปลาดุก เห็นเด้อครับเด้อเอาให้หน้าเนี่ยของตาไส้นี่แหละ นะครับกับ อ่า ซื้อหยังก็อยู่หน้าเบนบ่เอ็มเอ็ม
เอ็ม
อืม นายเอ็ม เอ็ม โตคันแท้ได้นั่นเอ็ม นะครับเบาซ้ำหน่อยก็ลังดื้อครับ น้ำนี่พอดีว่าตาใส่สูงเท่าไหร่ครับน้ำนี่ ใส่ซ้ำนี่บ่
ทำนี่ล่ะ
หน่อยก็นี่
สูงกว่านี้ก็บ่ได้
หน่อยก็นี่ก็บ่ได้
อันน้อยกว่านี้ก็ ดีอยู่แต่ว่าอย่าให้มันหลาย
อย่าให้มันหลายคันหลายนี่มันเป็นหยังครับ
หลายนี่มันบ่ออกกอบ่แตกกอ
โอ้บ่แตกกอเนาะคันน้ำหลายสิบ่แตกกอเนาะ
มันสิชะลอขึ้นเลย
อืมคันน้อยเด้
คันน้อยนี่มันสิ
กอใหญ่โพดบ่
กอใหญ่ออก
มันสิเหวอ โอ้นะครับเด้อเอาประสบการณ์ในการทำนานะครับอันนี้อันนี้บ่เป็นหลักวิชาการเด้อ เป็นประสบการณ์ของตาได้เคยทำมาวันหนึ่งแต่ใส่น้ำหน่อย กอเขามันสิแตกเหวอ ออกหลายโพด กันใส่น้ำไว้หลายเขาสิบ่แตกกอมันสิเหี่ยวขึ้น เพราะฉะนั้นต้องใส่พอดีคือซ้ำนี่บ่ครับเนี่ย
เออพอดี
อ่ามันสิแตกกอพอดีเด้อครับซ้ำนี่เด้อ ประมาณจักบ่เคิงเด้เนาะประมาณจัก สิบเส้นนี่มั้งหรือสิบห้าเส้นนี่แหละเนาะ
ระวังนี่วางขึ้น
อืม เอาหน้าเอ็มลงไปยังไงน่ะ เห็นแต่หางคุณ ไปหาเหยียบเขาเหยียบน้ำได้น่ะเด้อ หน้าบ่เฮ็ดไปหาเลาะนั่นเลาะนี่มีแต่ห้อยเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดได้นี่ แม่นบ่ เอาเดี๋ยวหมูสิให้เด้ <laughs> นายเอ็มโอ้ย เอาหญ้าหญ้านี่เกี่ยวให้งัวบ่ตานี่
บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวเนาะ ตัดเอาเลย ตัดถิ่มเลย
เอามีดมาฟันถิ่มเลย
โอ้มีดฟันถิ่มเนาะ
ว่ามีดเขามีดฟันเลย
เอาเอาเอาพุ่นน่ะห่าวแท้เนาะ เอ็ม แกงหางดอยๆอยู่พุ่นเห็นหยัง เห็นป่าบ่
แลนมันใส่เลย
โอ้เข้าตานี่ก็ มองนี่เป็นเหลืองๆหน่อยเนาะ บ่ได้ปุ๋ยบ่นี่
บ่ได้ปุ๋ยบ่ได้ใส่
อืมแต่ว่ากันหลายเด้อครับเด้อประมาณยี่สิบกว่าไร่นี่พุ่นน่ะ นะครับ อันนั้นขาวๆหางสุนัขเด้อครับบ่มันก่อเขาเด้อนะเด้อ <laughs> โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา ไปหาเหยียบมีแต่ห้อยเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดได้น่ะ เอา ขึ้นมานายเอ็ม เอาเอาเอา หมดตัวนี้เนาะไล่ใจตาเนาะ อืม มันนี่ขายกับ บ่ได้ใส่จ้อย
บ่ได้ใส่จ้อย
บ่เหลือ
บ่เหลือ
เป็นค่าเฮ็ดหน้าเมื่อ
เป็นค่าเฮ็ดหน้า
<laughs> โอ้ยนะครับแต่ว่าต้องเฮ็ดเพราะว่าเคยเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่ เป็นร้อยๆปีแล้วเนาะ
แม่น
อืมนะครับเด้อ เอานี่คือวิถีชีวิตการทำนานะครับเด้อ เอา <laughs> เอาแต่ว่าก็มีความสุขเนาะตาเนาะ ได้ยามมื้อเช้ามาเบิ่งเขามานั่นมันยามมื้อแลงเบิ่งเขาเบิ่งน้ำจังซี่โอ้ถือว่ามีความสุขนะครับเนาะ
แม่นมีความ
อืมกำไรขาดทุนบ่ต้องไปคิดแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตแบบนี้ก็มีความสุข รูปขึ้นก็ยังมีความสุขอยู่ เนาะตาเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นหยังกองเอาย่อยอยู่นั่น
หมากหอย
โอ้ใส่ อันนี้บ่หอยเชอรี่บ่ครับบ่
เออ
ที่ โอ้ที่ตาเจ็บขึ้นมาบ่นี่ ใส่ครับ
โอ้
โอ้อันนี้บ่แม่นบ่นี่
บ่อันนี้เราแยกมามาใส่หอยใช้นี่เลยล่ะ
โอ้
มันเขานี่เขาไปใช้ไทยเลย
อ๋อเอาไปใส่เอาไปดักมันวิธีใดหอย
ใช้ไทยปุ๋ยไปหาแล้วมันก็ตาย
บ่อันวิธีเก็บมันแม่ไปดักนะแล้วก็แย่ง
ตัวใช้ลงน้ำไหลอยู่แล้ว
เว้ยตาคือว่าไปขาย เห็นเขาขายตลาดหอยเชอรี่นี่ไหมถุงละห้าสิบบาทพุ่นเด้
แม่นอยู่ แม่นอยู่ดอกบ่
อันนี้บักหอยทั้งหมดบ่ครับนี่บ่
บ่หอยทั้งหมด
มัดไว้ยังสี่เลย
มัดไว้เลยให้มันตาย
ตาย
ตาย
ตายไปใส่เขาได้บ่เป็นปุ๋ยได้บ่
มันก็งามมันเป็นเขามันก็งามนะนี่
อืม
น้ำหมักมันไหลออกมันก็งาม
โอ้เบิ่งหญ้าเขียวเลยอยู่ข้างๆเนาะอันนี้คือถุงหอยเชอรี่ที่เก็บจากให้หน้านะครับเด้อ
เออยามันเขียวนี่
หอยเชอรี่นี่เป็นศัตรูเขาอันดับหนึ่งเลย กินเป็นนาไปเลยครับนี่เอา โอ้น
สิบสองไทย
หน้าตาฮ้อนนี่บ่
พาดีละ
โอ้คานี่บ่ครับ
อันนี้ละ
อันนี้บ่แมนมันบ่
บ่
แต่ว่าเป็นพี่น้องคือเก่า
พี่น้อง
อืมไปที่ถนนใหญ่บ่ครับบ่
ที่ถนนใหญ่
อืม ตา ตา ไปทางผมอยากเบิ่งโพ่นบักขามไปได้บ่เนี่ย
บ่บ่บ่ไป
ฮะ
ไหน
อืม เบิ่งโพ่นบักขามมานะสมัยเก่าโอ้นี่นะครับ นะครับแต่ว่าการเฮ็ดนาสิมีความสุขนะครับเด้อแม้นว่าสิบ่มีกำไรก็ตาม แต่ว่าได้เฮ็ดนี่มีความสุขแล้วตาเนาะเพราะว่าเคยเฮ็ดกับพ่อกับแม่มาแต่โบราณ
มันเลยหอยให้ดี
โอ้มันมาอยู่หน้ามันไหลสิบ่ครับบ่
มันเอามันจะขึ้น
โอ้มันจะปีนไป
ว่า มันนั่นละ
มันจะบืนไปกินข้าว
นี่ซุปมันกินมันก็เกาะลงเลยจ้ะ
โอ้มันกินหมดต้นจังซี่บ่ครับบ่
นั่นละ
อืม
ทีนี้มันจากยากกินมันใหญ่เลยนี่โอ้มันใหญ่มันกินยากแล้ว
โอ้มันกินยาก มันบ่แซ่บ
มันใหญ่ มัน
ถ้าเขาน้อยๆอ่อนๆนี่แซ่บ <laughs> โอ้ย
เออน้อยอ่อนละ
ถ้าเขาใหญ่มากเนี่ยลำตัวต้นมันก็แข็งแรงก็กินยากเนาะ
เออกินยาก
อาจสิบาดปากมันเนาะ
นั่นละ
หอยเชอรี่ <laughs> อันนี้ผมสันนิษฐานไปเลยครับเด้อบาดปาก
แม่น ที่แม่นจังซั่นละ
เออสิแม่นจังซั่นต้นเขาใหญ่นี่กินยากแล้วมันสิบ่กินเนาะ
นั่นละ
มันได้กินแต่ต้นเขาน้อยๆเนาะครับเนาะ
เออมันไหนมันน้อยมันก็ไปหา
โอ้นะครับเด้อเอานี่หน้าเขาของตาไส้นะครับ บ้านนาโกตำบลนาโก อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หน้ายี่สิบกว่าไร่ถือว่าหลายเติบ มีความสุขเนาะตาเนาะ
อืม
นะครับวิถีชีวิตชาวนาสิมีความสุขอยู่กับการเฮ็ดนานะครับเด้อ
แม่น
เรื่องขาดทุนกำไรบ่ต้องคิดดอกเพราะว่า ได้เฮ็ดกับพ่อมีความสุข โอ้อันนี้เป็นต้นโพ้นต้นมะขาม ร้อยปีบ่ตานี่
โอ้ยร้อย ร้อยกว่าไปละ
ตาเกิดมาก็เห็นเลย
เห็นเลย
แต่ว่าอันนี้ไอ้ต้นไส้ต้นหยังนี่นกมาเอามาบ่ครับนี่
มา
นกขี่ไส้
ขี่ไทย
เกิดเป็นต้นไส้
จนใจขึ้นมา
โอ้ยแพงง่ายเนาะ
อืม แมน
อืม เป็นหน่วยมะขามหน่อยตัวนี้
แมน
ตำด้วยปูน้อยแซ่บบ่ตานี่
โอ้ยก็แซ่บแล้ว
สมัยโบราณนี่โอ้ผมเคยกินได้ก็พอเนาะ
แมนอยู่
ไปหน้านี่ไปดำหน้านี่เพิ่นตำ ปูน้อยปูน้อยไม่แกะไม่แกะเอาเอาตะเอิกมันไหม
เออ
เอากระดองทิ่ม
แมน
แล้วก็ตำใส่ปูน้อย ห้อยกินกับข้าวนี่แซ่บเลยเนาะ
แมนอยู่
บ่เป็นหยังได้สมัยนั้นเนาะ
เออมันก็บ่เป็นหยังหรอก
เป็นโรคเป็นไข้ก็บ่เป็นเด้
บ่เป็นบ่มีโรค
เอาสมัยนี้คือกินบ่ได้ครับ
เออบ่ได้เป็น
เป็นหยังครับ
มันเป็นโรคหลาย
สารเคมีหลายบ่
สารเคมีมันหลาย
ปูไปกินสารเคมี
นั่นล่ะ
อืม โฮมนี่สำหรับพักเศร้าในการดำหน้า
นั่นล่ะ
เอิ้นว่าโพนมะขามเนาะ
โพนมะขาม
โพนมะขามนะครับนี่เด้อ ไอเป็นหน่วยน้อยๆยามเกี่ยวเขาก็สุกพอดี
สุก
กินใบเขาได้พอดีขามหวานบ่ครับนี่
บ่
ขามสมเนาะ
สุก
ขามสมก็ไปเนียงๆใส่น้ำตาล
อืม
ไม่บ่แม่นเด้สมัยโบราณนี่เผาใส่ขี้เถ้าบ่ครับบ่
แม่นอยู่
<laughs> แม่นบ่ฮะ
แม่นโบราณ
เอาไปเผาใส่ขี้เถ้าก็หวาน ตาผมถามแน่ว่าบักขามดิบนี่ เวลาเขาไปคั่นใส่ขี้เถ้ามันคือหวานครับ มัน
มัน
มันเป็นหยัง
มันกะขี้เถ้ากับขี้เถ้าไม่เสือกเด้
โอ้ขี้เถ้าต้องเป็นขี้เถ้าไม่เสือก
ไม่เสือก
ขี้เถ้าทั่วไปบ่ได้เนาะ
ผู้เฒ่าเคยเอามาคั้นใส่นะเออมันสุกแล้วเขาแก่ก็เขามาคั้นใส่
อืม
มากินมันก็อร่อยเลย
เป็นขี้เถ้าไม่เสือกเนาะ
ไม่เสือก
ไม่อื่นบ่ได้
บ่ได้
แต่ว่าไม่เสือกนี่มันสิหวาน
มันสิหวาน
โอ้นะครับอันนี้คือภูมิปัญญาแต่สมัยโบราณนะครับเด้อ
เออ แม่นโบราณ
บักขามส้มๆเอาไป
ความสม
ใส่ขี้เถ้าไม่เสือก
แม่น
มันสิหวาน
มันสิหวาน
อืมเอาเอา เคยได้ยินนั่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกให้ฟังดอกว่า
แม่นครับ
เอาบักขามปนขี้เถ้าเพิ่นว่า
เออ
แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเป็นขี้เถ้าหยังขี้เถ้าไม่เสือกเนาะครับเนาะ
ไม่เชื่อ
อืม คันแท้หน้าตานี่มีแต่คันใหญ่ๆเนาะ
นั่นแหละ
เฮ็ดใหญ่เพื่อหยังตากันมันขาด
บ่แต่ยันมันขาด
โอ้ยามันขาด
มันได้ดินทราย
หน้าดินทราย
แต่ทำมันเลยเป็นโกนมันมันขาดโลดเลย
อืมเนาะครับเนาะ โอ้ก็เป็นแต่มีความสุขเลยครับเหลียวเบิ่งตา อยู่กลางๆคือหนองป่าเนาะ
นั่นล่ะ
สระป่าบ่สระจักเทื่อ
บ่
ยามแล้งมันก็อยู่หันละ
อยู่หัน
ยามฝนตกมาก็บืนขึ้นมาให้หน้า
ปุ๋ยให้ล่ะออกแม่ให้ลูก
หมุนเวียนทุกปี
นั่นทุกปี
สิบ่มีป่าเอาสิมีป่าตลอดปี
นั่นล่ะ
เพราะว่ามีหนองสระหนองนี่ละ
นั่นล่ะ
อยู่กลางให้หน้านี่ละ
นั่นล่ะ
เป็นแหล่งอาศัยที่หลบ บ่สะจักเทื่อ
บ่
โอ้ อ๋อคือดีๆนะครับเนาะเอาเป็นการขยายพันธุ์ป่า อืมมื้อนี้ก็พาเบิ่งการเฮ็ดนานะครับเด้อ เอาอาจสิรู้จักเป็นวิถีชีวิตเฮ็ดนาแบบเดิมๆครับเอาสิ่งใดที่ อ่าคุณตาเพิ่นเคยเฮ็ดมาแต่พูดละแต่พ่อแต่แม่ก็ เว้าให้พี่น้องฟังครับมื้อนี้เด้อ อืมเว้าซื่อๆนี่ล่ะเนาะบ่ได้ตัวบ่ได้หยังเลยเด้อ
แม่น
การทำนานี่เฮ็ดรูปขึ้นนี่นะตาก็เว้าให้ฟังเลย เอา <laughs> ก็ฝากผู้มีหน้าที่นะว่า ให้ชาวนานี่ได้กำไรแน่เนาะ
นั่นแหละ
อ่าคือเขานี่เวลาเกี่ยวเก็บเกี่ยวนี่ให้มีราคาแน่ กิโลละห้าบาทก็ไหวได้เนาะตาเนาะ อย่างน้อยๆจักสิบบาทเนาะตาเนาะ
แล้ว
อืม โอ้นี่ครับเด้ออันนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นถนนเด้อเป็นถนนหมายเลขสอง สองเก้าหนึ่งครับถนนเส้นนี้จากอำเภอกุฉินารายณ์ไปพูดแหละครับ บ้านสังคออำเภอภูพานจังหวัดสกลนะครับไปสิ้นสุดที่พุ่น นายเอ็มนี่มักลงให้หน้าเนาะ
โอ้มัก
ของสุนัขนะครับสีซื้อเอ็มนะครับสุนัขน้อยตัวนี้ซื้อเอ็มมักลงให้หน้าพูด ลุยไปแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวตา ผมเดี๋ยวขอบคุณตาได้บัน เอามื้อนี้นะครับเด้อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่ง การทำนานะครับ ของคุณตาไส้ นะครับการเฮ็ดนามาโอ้ยเป็นร้อยๆปีแล้วครับเนอะเพิ่นเฮ็ดมาผมกับพาพี่น้องมาเบิ่ง ถามนั่นถามนี่แน่นะครับเอ่อพอที่เป็น สื่อกลางนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจว่าวิถีชีวิตการทำนาเป็นยังไง นะครับแต่ว่าคุณตาเพิ่นที่มีความสุขในการเฮ็ดนา รูปทึนขาดทึนกะยา <laughs> แต่ว่ามีความสุข
แม่น
นะครับมีความสุขในการเฮ็ดนาหน้าเพิ่นยี่สิบเจ็ดไร่เนาะตาเนาะ เป็นหมองบ้านเนี่ยจักสามไร่ละนอกนั้นก็เป็นหน้า ทั้งหมดแหละครับนี่ถือว่ากว้างใหญ่เติบเด้อ เอานี่กว้างใหญ่เติบครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาเลาะนานะครับคุณตาคุณตากับผ้าเลาะนาเบิ่งอยู่นี่แหละครับ นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณตาเป็นอย่างสูงครับมื้อนี้เด้อ ครับที่คุณตาเสียสละเวลา นะครับพาผมชม นาเอาขอบคุณหลายๆตาครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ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 สวัสดีครับตาครับครับ เอาตา ครับผมนครตะล่อนทั่วนะครับเด้อ เอาพาพี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตการเฮ็ดนา นะครับมากอะโอ้บรรยากาศดีนะครับเด้อนี่ทุ่งนานี่ครับ นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้นำเลยนะครับเด้อ นะครับขอกำลังใจจากพี่น้องทุกทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ